เหมาะสม ถึงสิ้นสองตอนอ่อนเชียร์ให้แต่งเพิ่นอยากเห็นเขาหาเขาแพง เบิ่งแยง กันฮอดฟังตา แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลา เฮ็ดให้ฮักเขาห่างป่า โชคชะตา พัดพาจากกัน ข้าว่าน้องนางไอ มีคนบนไฟได้เข้าหาควัน จนมีลูกมีเต้านำกัน อายนั้นจำต้อง เหตุใจ เมื่อบุญบังไฟ อายยังจำได้อยู่ริมหนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้น เคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ ด้วยสัญญา สิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่อีกจากสาผาแดงนางไอ สิหากันไป บ่ไหวสายแรง คิดฮอดคือเก่าแม่หักสองเขาสิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงศาสตร์นี้นั้นบ่ได้เป็นแฟน
สวัสดีครับวันนี้จุ๊บอินเตอร์วันนี้เรามีรีวิวชุด 4x4 นะครับผม15 นิ้วนะครับเบส15 นิ้วอันนี้ก็นอกบ้านข้างบ้านในบ้านได้เลยนะครับผมสำหรับเราจัดประจำก็คือ 2x2 นะวันนี้ลูกค้าบอกขอ 4x4 ได้ไหมจัดเต็มให้ดูหน่อยได้ไหมว่างบประมาณนี้เอาความสวยประมาณนี้นะครับผมในงบเท่าไหร่นะผมแจ้งเลยนะครับ 4x4 ไม้อัดแท้ตะแกรงปั๊มนะชุดนี้ระบบเสียง STOM Sound System เกือบทั้งหมดนะครับยกเว้นไมค์ลอยอย่างเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมมาไล่ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะผมก็ ราคา 40,000 บาทนะครับสำหรับ 4x4 ชุดนี้นะครับ 40,000 บาทก็ได้เบส 15 นิ้ว 500 วัตต์ไป 4 ใบนะครับกลางแหลม 300 วัตต์อีก 4 ใบนะครับตู้เบสตู้กลางจะอัพเป็นตะแกรงปั๊มทั้งหมดนะตะแกรงปั๊มก็จะสวยนะครับผมแล้วก็มาได้ mix นะตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนี่ครับ STOM นะครับ STOM Pro 7นะครับ5ช่องไมค์นะครับ1ช่องเปิดเพลงนะครับบลูทูธ USB นะครับผมเอฟเฟกต์แท้นะครับเสียงหวานๆนะครับผม1ตัวนะครับผมปลั๊กไฟจะได้เป็น STOM นะครับ ST8 ไปอีก1ตัวนะครับจะเป็น STOM นะ cross นะครับจะเป็น STOM นะครับ223 XL อีก1ตัวแล้วก็ power นะครับจะมี STOM MX 1000นะครับ600 วัตต์นะครับขับกลางแหลมข้างละ2 1ตัวแล้วก็ STOM MX 2000นะครับ1,000 วัตต์ตัวนี้นะครับขับกลางขับเบสนะครับข้างละ2ดอกนะครับก็สบายๆสำหรับชุดนี้ก็จะมีไมค์ลอยนะครับอย่างเดียวนะครับที่ไม่ใช่โลโก้ STOM แค่นั้นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับใครอยากได้ทั้งเซตแบบนี้จบ 40,000 บาทนะครับเบสก็จะเป็นกระแทกข้างนะครับ ตะแกรงปั๊มนะโลโก้ STOM ดอก STOM ทั้งหมดนะเสียงกลางก็เหมือนกันนะโลโก้ STOM นะดอก STOM นะครับ สีระเบิดนะครับไม้อัดแท้นะครับผม ตากแดดตากฝนได้เลย อันนี้ก็เป็นชุดแบบเล่นในบ้านย่อมๆ หรือว่าไปออกงานเล็กๆนะครับผมก็ได้เลยนะครับ4คูณ4ชุดนี้ 40,000 บาทนะครับผมระบบ สายต่อด้านหลัง นะครับผม Speakon นะครับเราจะได้เป็น Speakon ไปนะครับ สายยาว 40 เมตรสายยาว 10 เมตรนะครับ4เส้นนะครับ10 เมตร 4 เส้นก็จะแยกไป 2 สีแบบนี้นะครับ น้ำเงินกับแดงนะครับผมน้ำเงินเป็นเบสนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ เราก็มาพ่วงด้านล่างนะครับ แล้วก็พ่วงไปอีกตู้หนึ่งนะครับ จากตู้แรกไปหาตู้ที่ 2 เสียงกลางนะครับ ขวานะครับพ่วงจากตู้แรกไปตู้ที่2นะครับผมก็ประมาณนี้วิธีการต่อสาย Speakon แล้วก็ได้ rack ไป1ใบนะครับ rack อยู่ในนี้1ใบนะครับ พร้อม rack เลยนะครับ1ใบนะครับผมไมค์ลอยใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เสียงดีใช้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวฟองทดสอบเสียงไมค์ให้ลูกค้าดูนะมีเอฟเฟกต์เรียบร้อยครับมีเอฟเฟกต์ในตัวเดี๋ยวผมปิดเอฟเฟกต์ก่อน
นะครับผม1 2ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 check two
นะตัวนี้ยังไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์ก็จะควบคุมอยู่ที่สีเหลืองกับสีแดงนี้นะเปิดเอฟเฟกต์เข้าไปแล้วก็เลือกโปรแกรมนะครับแล้วก็มาสไลด์สีเขียวข้างล่างแบบนี้
นะฮะ
มาแล้วครับเอฟเฟกต์
two check one two ทดสอบ
เยอะไปเอฟเฟกต์เยอะไปนะครับผม
ทดสอบ1 2 3 4 5 check two check ทดสอบเฮ้เฮ้เฮ้1 2 3
นะครับผมตัวนี้ก็เอฟเฟกต์แท้เลยนะมี 16 โปรแกรมนะเลือกได้นะบลูทูธได้นะครับ USB ได้นะครับผมไมค์5ช่องนี้เหลือๆเลยนะครับ แถมสายนะครับต่อโทรศัพท์ต่อโน้ตบุ๊กอีก1เส้นนะครับ rack ไปพร้อมแบบนี้นะครับชุดนี้ก็ราคาไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผมก็ใครอยากได้รับก็มาหน้าร้านเลยชุดแบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้4x4นะครับอุปกรณ์เต็มๆแบบนี้นะผมจัดได้เริ่มต้น 35,000นะครับ 35,000ก็จะกลายเป็นตะแกรงตัดธรรมดานะครับผมไม่ได้ตะแกรงปั๊มแล้วก็ power ก็จะลดลงไปนะครับผมในชุด 35,000ที่ผมจัดอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้ ถ้าลูกค้ามีงบ 35,000หรือลูกค้าบอกว่ามี 37,000ก็ต้องเอาตะแกรงปั๊มออกเสียงเหมือนเดิมนะครับแต่แค่ความสวยมันลดลงแค่นั้นเองนะครับผมกันนี้ก็ตามงบลูกค้าเลยนะครับหรือใครอยากได้2x2 30,000 บาทนะครับ2x2ก็ได้ชุดนี้ไปเลยนะครับได้ power set แบบนี้ไปเลยนะครับตู้แบบนี้ก็คือ 30,000 บาทแต่ถ้าเป็น 4x4 จบ 40,000 ลูกค้าบางคนถามว่า ผมซื้อชุด2x2ไปแล้วนะครับแล้วผมมาเพิ่มเติมนะครับอย่างเงี้ย 30,000นะครับ 4x4 เป็น 40,000นะครับก็คือก็เพิ่มแค่ตู้อย่างเดียวใช่ไหมแต่เวลาพี่มาซื้อตู้แยกนะครับพี่จะเสีย 11,000นะครับ <laughs> ผมแนะนำให้ซื้อทั้งชุดไปมันก็จะประหยัดกว่านะลูกค้าบางคนถามว่าผมซื้อ 30,000 ไปแล้วแล้วผมเพิ่มตู้อีกเท่าไหร่ผมบอก 11,000 แล้วทำไมในคลิปมันเพิ่มตู้แล้วมัน 40,000 เพราะว่ามันไปครั้งเดียวนะครับพี่ซื้อครั้งเดียวนะผมก็ราคา ก็โอนได้ปลายทางได้นะครับสำหรับ 4x4 นะครับผมโอนก็บวกค่าขนส่ง 1,000 บาทนะครับทั่วประเทศนะครับ 1,000 บาทนะครับก็จะเป็น 41,000 ส่วนใครปลายทางก็ มัดจำ2,000นะครับ ก็จาก 40,000 ก็บวกอีก 2,000 เป็น 42,000นะฮะลูกค้าต้องมัดจำมาก่อน 2,000 นะครับพอลูกค้ามัดจำค่าขนส่ง 2,000 มาปุ๊บลูกค้าก็ 40,000 ไปเก็บหน้าบ้านของถึงก็ไปเก็บหน้าบ้านนะครับเอาง่ายๆปลายทางได้แต่ต้องมัดจำค่าขนส่งก่อนเพราะว่า ชุดขนาดนี้ครับค่าขนส่งที่ผมคิดพี่1,000เนี่ยมันเกินอยู่แล้วนะครับตู้4ใบนะครับกลางอีก power rack อีกนะครับผมแต่ว่าผมให้ลูกค้า save นะครับส่วนใครมารับหน้าร้านก็ราคา 40,000 บาทนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมปลายทางได้โอนได้ทั้งหมดนะครับผมก็เบอร์โทรตามด้านล่างนี้นะครับ2x2ก็มีนะครับผมอยากได้แบบไหนเราจัดให้ได้หมดนะวันนี้ก็คลิปนี้ก็จะมาต่อเติมจาก2x2แล้วกันนะครับผมที่เป็นตัว 30,000นะแล้วนี่ก็มาเป็น 40,000นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวมาฟังนะครับเสียงอีกสักหนึ่งทีนะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับผมหรือใครอยากจะมีงบน้อยงบเยอะนะครับแจ้งเราได้นะครับเราจัดให้ทุกชุดนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ 40,000 บาท
ขอเสียงคนที่มีลูกติดหน่อยครับ ขอเสียงคนว่าท่านมีผัวได้เร็ว อย่าเพิ่งคิดไปเองเด้อลาที่ผ่านมาบ่แม่นอายสัวแนวพอแต่คนคิดตัวคนสัว ชีวิตเลยเป็นจังสี เมียเก่าของอายทิ่มไปเหลือแต่ลูกไว้ให้เลี้ยงตอนนี้ เจ้าสิรับได้บ่คนดี ย้อนอายพี่ เก็บตกตอนนี้เลยเจ้าภาพขอ เป็นบ่าวลูกติดชีวิตบ่ดีปานใด เจ้าสิรับอายได้ไหม สิว่าจังใดนอ นา อยากสิกลับไปเป็นผู้บ่าวแวคือหมู่เขาแต่คำว่าพ่อมันแขนคอสุบาทยาง
ก็ประมาณนี้เลยนะครับได้ครบชุดไปนะครับผมในงบ 40,000 บาทนะครับ4x4 เบส15 นิ้วนะครับกระแทกข้างสวยๆตะแกรงปั๊มนะระบบเสียง STOM Sound System ทั้งระบบนะครับผมระบบ STOM Sound System ก็เป็นภายใต้แบรนด์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะลูกค้าที่เป็น FC อยู่ก็ค่อนข้างจะเข้าใจนะครับผมว่าเป็นแบรนด์ทางร้านนะครับดูแลรับประกันให้ตลอดสำหรับ power นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็เบอร์โทรตามด้านล่างนะครับ082 540 6540นะครับผมสำหรับเซตนี้ก็เดี๋ยวรีวิวให้ลูกค้าดูแต่เดี๋ยวลูกค้าต้องจัดส่งลูกค้า2x2เยอะมากนะครับผมแต่ลูกค้าบางคนก็อยากได้4x4เราก็เอามาจัดให้ดูนะครับผมประมาณนี้นะครับใครซื้อตู้แยก power แยกนะทุกอย่างที่เราอยู่ในนี้เราสามารถขายแยกหมดนะครับผมประมาณนี้นะครับตู้เบสคู่หนึ่งก็ อยู่ 6,000 นะครับตู้กลางก็อยู่ 5,000 นะครับสำหรับใครซื้อแยกนะครับ 5,000 กับ 6,000 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับราคาพร้อมดัง power เรามีแยกหมดนะครับอยากได้แบบไหนนะครับทักเข้ามา mix cross ปลั๊กไฟไมลอยเราแยกหมดนะครับผมวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ คนที่เข้ามาชมใหม่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ